กรุณากดติดตามช่อง PhoneXpert ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ก่อนใคร วันนี้ PhoneXpert ช่องรีวิวสมาร์ทโฟนที่เน้นข้อมูลจริง ใช้งานจริงและเล่าแบบเข้าใจง่ายจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Oppo Reno 15 Pro 5G 2026 สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ถูกจับตามองอย่างมากในปีนี้ ด้วยการออกแบบที่หรูหราทันสมัย พร้อมสเปคที่อัปเกรดขึ้นรอบด้าน ตัวเครื่องของ Reno 15 Pro 5G 2026 มาในดีไซน์บางเบางานประกอบพรีเมียมวัสดุคุณภาพสูงให้ความรู้สึกหรูหราเมื่อถือใช้งาน ตัวเครื่องถูกออกแบบให้จับถนัดมือ เหมาะกับการใช้งานตลอดวันหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ให้ความคมชัดสีสันสดใสสมจริงรองรับอัตรา refresh ที่ลื่นไหลทำให้การเลื่อนหน้าจอเล่นเกมและดูวิดีโอเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ขอบจอบางช่วยเพิ่มพื้นที่การแสดงผล และช่วยให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในด้านประสิทธิภาพ Oppo Reno 15 Pro 5G 2026 ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่แรงขึ้นและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม รองรับการใช้งานหนักได้สบายไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกสูง การตัดต่อวิดีโอหรือการเปิดหลายแอปพร้อมกันระบบทำงานลื่นไหลตอบสนองรวดเร็วไม่มีอาการหน่วงการจัดการหน่วยความจำดีเยี่ยมเหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่เชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ ระบบปฏิบัติการได้รับการปรับแต่งให้ใช้งานง่าย ฟีเจอร์ครบแต่ยังคงความลื่นไหลและไม่รกเครื่อง จุดเด่นสำคัญของ Reno 15 Pro 5G 2026 คือระบบกล้องที่พัฒนาไปอีกขั้น กล้องหลักให้ภาพที่คมชัดสีสันสวยงามโทนภาพดูเป็นธรรมชาติเหมาะกับทั้งการถ่ายภาพบุคคลวิวและภาพกลางคืนระบบประมวลผลภาพด้วย AI ช่วยให้รายละเอียดดีขึ้นกล้องหน้าก็โดดเด่นด้านการถ่ายเซลฟี่ ให้ผิวดูสวยอย่างเป็นธรรมชาติเหมาะกับสายโซเชียลและครีเอเตอร์ การถ่ายวิดีโอให้ความนิ่งภาพคมระบบกันสั่นช่วยให้วิดีโอดูเป็นมืออาชีพ เหมาะสำหรับการทำ vlog และคอนเทนต์ออนไลน์ แบตเตอรี่ของ Oppo Reno 15 Pro 5G 2026 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน แม้ใช้งานหนักทั้งถ่ายภาพเล่นเกมและดูวิดีโอระบบจัดการพลังงานทำได้ดีลดการใช้แบตโดยไม่จำเป็นและรองรับระบบชาร์จเร็วที่ช่วยให้ชาร์จแบตได้ไว ประหยัดเวลาและพร้อมใช้งานเสมอในด้านการเชื่อมต่อรองรับเครือข่าย 5G ที่ให้ความเร็วสูงเหมาะกับการสตรีมดูวิดีโอความละเอียดสูงและอัปโหลดคอนเทนต์แบบไม่สะดุด Oppo Reno 15 Pro 5G 2026 เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการความครบเครื่อง ทั้งดีไซน์ประสิทธิภาพกล้องและประสบการณ์ใช้งานระดับพรีเมียม เหมาะทั้งนักเรียนคนทำงานและสายครีเอเตอร์หากคุณกำลังมองหามือถือที่ตอบโจทย์การใช้งานรอบด้าน รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก อย่าลืมกดติดตามช่อง PhoneXpert กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอรีวิวคุณภาพแบบนี้ต่อไป และในตอนท้ายอย่าลืมกดติดตามช่อง PhoneXpert อีกครั้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราตั้งใจทำเพ